สวัสดีทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมารีวิว ห้องให้ดูนะที่มะนิลา นี่ ข้างในเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะทุกคน รองเท้าค่อนข้างจะเยอะนิดหนึ่งนะ มีห้องครัว ให้ทำอาหารมีไมโครเวฟนะทุกคน อุปกรณ์มีด ตะหลิว มีเครื่องดูดควัน มีจานช้อนให้นะทุกคน อันนี้เราไม่ต้องเอาอะไรมาเลยนะ คือเอาแต่กระเป๋าเข้ามาอย่างเดียว ในห้องก็มีให้แล้วก็มีน้ำ น้ำให้ด้วยนะทุกคน ห้องสวยนะทุกคน ห้องจะรกๆหน่อยนะ เพราะมาอยู่ได้สองอาทิตย์แล้วทุกคน อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่ง อันนี้คือห้องนอน ห้องนอน ห้องนอนก็สะอาดอยู่นะ อันนี้บริเวณด้านนอกนะ วันนี้ฝนตกเยอะอยู่นะ อันนั้นตึกของ ของอะไรอะ ของ ของอะไรลืมไปละ จาระบีอะ เตียงก็ king size นะทุกคน อืม เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำ ห้องน้ำสวยอยู่นะทุกคน มีอ่างอาบน้ำ ห้องน้ำก็จะเป็นห้องอาบ ให้แยกเป็นสัดเป็นส่วนนะทุกคน อันนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้า ก็เก็บเสื้อผ้าได้หลายอย่าง นี่ก็จะมีตู้เซฟให้ด้วย ทีวีก็มีให้เครื่องหนึ่งด้านในนะทุกคน มีโซฟา นี่ก็บริเวณด้านนอก มาพักกันได้นะที่ชื่อ Discovery นะทุกคน โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปไหน เดี๋ยวเราไปดูกันนะ บ๊ายบาย